สวัสดีจ้าสวัสดีกับพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะ ช่วงเช้าเหมือนเดิมยามมื้อเช้าคือเก่านั่นแหละ วันนี้ก็จะมากินกาแฟแล้วก็ทำความสะอาดแผลอัปเดตเหมือนเดิมนะคะทุกคน เหมือนเดิมเหมือนเดิม เฮ็ดอีหยังมาตี ก็ไข่กระต้มมาเรียบร้อยแล้วทุกคน ไข่ ต้มไข่มา มาประคบแผลแม่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ทุกคนยังบ่ถึงเบิ้งแผล ไม่ช้ำเลยนะคะเนี่ยมีนิดเดียวนี่เห็นป่ะ มีรอยไอ้ช้ำแดงอยู่นิดเดียวตรงนี้นี่ นอกจากนั้นไม่ไม่มีเลยนะคะทั้งนี้ก็ไม่มีนะคะก็ปกติ ก็จะเป็นแบบ ไอ้นั่นยุบแล้วเมื่อนี้นะคะหลังจากเมื่อวานเรา ใช้ไข่ประคบเนาะประคบร้อนเมื่อวานนี่ทุกคนเอาเอาหนาใส่จอให้เบิ้งคักๆเลยนะคะทุกคนนี่ ไม่นั่นเลยนะคะประมาณนี้เลย ไม่ ไม่ไม่เกินมาจังไดก่อน บ่อันบ่ช้ำเลือดช้ำหนองนะแม่ วันนี้จะเพิ่นเติมปากสีชมพูนะคะทุกคน เห็นบ่ ไม่ช้ำเลือดช้ำหนองเลยมีนิดเดียวนี่เห็นบ่ นิดหน่อยเดียว นิดหน่อยเดียวจะทุกคน ข้างข้างซ้าย ข้างขวาไม่เป็นไรเลย ถือว่าถือว่ามือหมอโอเคเลยนะคะโอเคมากเลย หมอมีช้ำเลือดช้ำหนอง ไม่มีช้ำเลือดช้ำหนองเลยนิดเดียวโอ้ยบางคนไปเห็ดมาเนาะ บางคนไปเห็ดมาเนี่ยโอ้ยปันว่าไปตีมวยมาปันว่าถือซ่อมถือผัวอัดคุมตามาบนเลยทุกคน เออโชคดีว่าของยีบนไม่เป็นอ่ะไม่เป็นเลยแค่นี้เองนะคะนิดเดียว เป็นนิดเดียว ข้างซ้ายข้างขวานี้ไม่มีเลยมีเฉพาะข้างซ้ายนิดเดียว อันนี้ก็เป็นแผลข้างใน ก็บ่มีเลือดมีหยังดอกโอ้แต่ว่าโอ้ยพอมันหยุบลงพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาไปถือไอ้ไหมเนี่ยเดียดเพราะมันว่าถือ อืมซ้ำกันกับอันนี่ยังก่อน ซ้ำกันกับเฮาอัน เฮาไปโดนหนามต่ำหนามปักแล้ววันนี้หนามมัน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 ไอ้ มันปักอยู่ในเนื้อเฮาแล้วมันหอมหนองนั่นน่ะทุกคน เออแล้วมือเราหรือว่าเข็มเรืออะไรที่ไปสะดุดอ่ะเดียดเลยนะเนี่ยเนี่ยเหมือนเดิมมันเออเหมือนกันเนี่ยคือกันเลยทุกคน คือกันเลย คุณอ่ะ ส่วนไหมอ่ะ สางหลางอยู่ ส่วนไหมสางหลางอยู่แต่ว่ากว่าจะ กว่าจะได้ตัดเนาะอันหมอก็บอกด้วยว่า ถ้าถ้าเรารักษาแผลดีอ่ะหรือว่าเฮาเฮาเฮาล้าง ทำความสะอาดดีๆไม่ไม่ไม่มี ไม่มีคราบเลือดหรือไม่มีอะไรติดนะนะ มันก็จะหลุดออกไปโดยปริยายก็มีว่าเป็นหยังนะคะหมอว่าว่าเป็นหยัง มันก็จะหลุดออกไป เพราะว่าอันเนี้ยไม่ใช่ไหมละลายนะคะเป็นไหมเป็นไหมตัดนี่แหละแต่ว่า ก็ต้องไปตัดตาม โอเคนะคะอันนี้หน้าสดทุกคนเหลี่ยมมองๆเลย มีเวลาเขาก็จะล้างบ่บ่มันบ่มีเลือดซึมหรือไงทุกคน ไม่ติด มื้อนี้บ่ทันจามเมื่อคืนนี่จามเมื่อวานนี่จามบ่อยจามหลายรอบเลยนะเมื่อวาน ถือว่าโอเคอยู่ ผ่าน ผ่านอยู่นะคะทุกคน อืม เดี๋ยวต่อไปยายบลจะไปสักลายเส้นคิ้ว สักคิ้วลายเส้น บ่แพงดอกสามพันห้า สักลายเส้นคิ้วสามพันห้า เฮ็ดคิ้วแล้วก็ พอวันนี้พี่น้องบ่เรื่องว่าพวกปากพวกหยังนั่น บ่รู้ว่าจะกล้าตัดสินใจไหม ไม่รู้จะกล้าทำไหมเพราะมันเจ็บ ปากเนี่ยที่ผมยอมรับแล้วว่าเจ็บคิ้วเนี่ยก็เจ็บนะ แต่ว่า เขาก็ฉีดยาชานั่นแหละสมัยเจ๊บนเฮ็ด เขาบ่ฉีดไงทุกคน ตอนเจ๊บนเฮ็ดเขาบ่ฉีดมันบ่แม่นมันบ่แม่นไหน มันบ่แม่นสร้างเสริมสวยที่เฮ็ดให้ยายบลเป็นสร้างเป็นช่างร่างทรง ไปสัก เปิดหน้าหน้าทองไอ้ รับโชคมหาเสน่ห์ คนนิยมชมชอบนะ อันนี้ เขาเจ้าก็เลยบ่ใส่ บ่ใส่ยาชามันก็เลยเจ็บแห้งโอ้ยว่ามันเห็น ว่ามันเห็นนั่น ห่วย ฟ้ากับดินจอดกันหมดแล้วทุกคน เนี่ย อันเฮาอัน เฮาเฮ็ดได้ตามที่หมอบอกเนาะตามที่ ปฏิบัติตามในบัวชัวเขาน่ะนะมันก็โอเคนะทุกคน อืมนอนกับบ่ได้นอนแบบพื้นราบ บ่ได้นอนหัวราบทุกคนเอ้ยนอน ทะเนิงเอาแต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ก็ นอนประมาณ อืมความความเอียงขึ้นมาก็สิประมาณยี่สิบสามสิบองศานี่แหละ แต่เขาแบบว่าถ้าเราไม่อยากให้บวมให้ช้ำอ่ะ เขาให้เรานอนแบบ นั่งเอานั่งพิง เอนลงไปแค่บ่กี่องศานะ ช้ำนิดเดียวนี่ทุกคนนี่เห็นบ่ ตัวช้ำมันนิดเดียว เห็นยายบลอยู่ใกล้ๆกล้องสี่ตัวใหญ่ว่าบางคนก็ว่าแต่ยายบลผู้ใหญ่เด้ จริงๆแล้วยายบลไม่ได้ตัวใหญ่นะทุกคน ยายบล สูงแค่ร้อยห้าสิบเองเด้อืมสูงสูงร้อยห้าสิบ น้ำหนักแค่ สี่สิบสี่สี่สิบห้า เท่านั้น แต่ว่าเวลาอยู่ในกล่องเวลาอยู่ในวิดีโอ เขาว่าทำไมเวลาดูยายอยู่ในวิดีโอในในคลิปอะยายตัวใหญ่อืมยายตัวใหญ่ตัวสูงไม่ยายยายบนไม่ได้ตัวใหญ่ตัวสูงยายบนตัวน้อยๆนึง ยายบนท้ายกล้องใกล้ ยายบนท้ายกล้องใกล้เพื่อที่ว่าจะให้ เราตัวใหญ่ นั่นแหละ กินกาแฟอะไรเด้ สายมากก็จังสิกิน อันนี้มีสลัดผัก หรือไปต้มไข่ อุ่นไข่ จังมายังจะออกไปนั่งข้างนอกไปนั่งอยู่กระต๊อบ นั่งอยู่กระต๊อบ มันเย็น นั่งไม่พ้นมันเย็นอยู่นี่บ่ได้พี่น้องยุงหลาย ต้องเปิดพัดลมตลอด เปิดพัดลมแล้วก็ บัดนี้ก็มดบัดนี้มดเป็นมดคิ้วๆอ่ะมดน้ำตาลอ่ะ มดน้ำตาลมันหลาย เห็นมาวันที่สิบเอ็ด เขานับแต่วันที่สิบสองป่ะ สิบสองสิบสาม สิบสี่ นี่วันที่เท่าไหร่ทุกคน สิบห้าบ่มันนี่ สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด วันที่สิบแปดก็สิเอาฟิกออก วันที่สิบแปดเราแกะฟิกออกได้นะคะแกะเองไม่เป็นไรเขาให้แกะออกแต่ว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดไปตัดไหมไป คลินิกศัลยกรรมบุรีรัมย์ แต่ว่าตัวฟิกเขาออกเองได้ ทุกคนมาหนาญี่ปุ่นเปลี่ยนบ่ <laughs> หาเปลี่ยนบ่ สถานีความสวยต่อไปจะไปทำคิ้ว คิ้วนี่ ความสูงความต่ำน่ะมันบ่ได้ดอกทุกคนนอกจากเขาจะ คือโค้งคิ้วของคนเฮาน่ะมันไม่เท่ากันนะ โค้งคิ้วของคนเราไม่เท่ากันด้านนี้ยายบนน่ะจะต่ำด้านนี้จะสูงแล้วด้านนี้อ่ะเป็นคิ้วหัก โค้งคิ้วหัก โค้งคิ้วหักคือยังเฮา คือยังเฮาอ่ะเอามีดมาฟันไม่เรา มันหักแล้วเอามาต่อกันอ่ะทุกคนมันจะประมาณนั้นนะตรงเนี้ยจับได้เลยจับแล้วก็รู้ได้เลยว่าโค้งคิ้วอ่ะมันหัก มันบุบลงไป มันบุบลงไปแล้วมีนี่เวลาเวลาเวลาเขาสักมันจะหักอยู่ตรงนี้ มันเหมือนมันบ่ติดอ่ะมันเหมือนบ่ติด อันนี้ถ้าอยากให้มันทอกันความสูงความต่ำเท่ากันเราต้องไปดึงอ่ะทุกคนต้องไปดึงไปเนี่ยอืมต้องไปดึง ต้องไปดึงคิ้วดึงตาขึ้น แต่ว่าญี่ปุ่นเบิ่งแล้วมันกับคนที่ไปดึงอ่ะมันแปลก ญี่ปุ่นว่ามันคือหนังจีน มันคือดาราจีนมันคือหนังจีนอืม เห็นบ่ แต่ว่าถ้าอยากให้ตรงนี้ร้อยเหี่ยวย่นร้อยตีนกงตีนกาคือฟิลเลอร์โบท็อกแต่ยายบนว่าเอาฟิลเลอร์โบท็อกย่าน ย่านแบบไหนไว้ตีย่านมันเป็นคือเพื่อน ย่านมันเป็นคือเพื่อนเขาไปเฮ็ดมาแล้วบัดนี้ หน้าเขาอ่ะมันเป็นหูดเลยทุกคนเป็นก้อน จับกันเป็นก้อนเป็นก้อนโคลคิดีทอนิ้วก้อยทอปูมือนี่เป็นตะปุตะปิตะปุตะปินา จับเบื้องนี่แข็ง ก้อนๆอ่ะแข็ง ต้องไปผ่าออกกันสั่นกับปล่อยไว้ก็เป็นมะเร็ง หน้าก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยหน้าบ่ได้ไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว ฝนก็บ่ตกดอกบ่มีน้ำอืมแต่ก็ตกลงมาเพราะมันซุ่มมันหยังแน่เพราะเขาบ่ตายนั่นแหละแต่ว่า น้ำสิขังแบบ อันในไหนามีขาวภาพภาพบ่มีเลยนะคะบ่มี ยังยังมาแหลงใส่บ่ วันนี้สิเขา ตอนน้ำใบบัวบกข้างในก่อน นี่เป็นน้ำมะพร้าวทุกคนเหลือแค่นี้ทุกคนกินบ่เบิดเมื่อคืน ผ้าผ้าเบิดไป ผ้าผ้าเบิดไป เอาขวดไปผ้าบักพร้าวใส่ไว้ให้ยายนี่แล้วล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นดูแลตัวเองก่อนทุกคน ดูแลตัวเองก่อน อย่างอื่นจังว่ากัน ไปตัดไหมมาวันที่ยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปดก็สิได้ไปนอนอยู่วัดป่า ขอนแก่น ที่ยี่สิบเก้า ก็ตีรถมาทางคูเมืองบุรีรัมย์อีก มาบวชลูก บวชเสร็จแล้วก็ เพิ่นกลับไปวัด นี่ผมก็สิ ให้ลูกไปรับจาก บุรีรัมย์มาบ้าน ก็สิบ่ไปวัดน้ำเพิ่นแต่ว่าสิไปเบิ่ง สิไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งวันที่ยี่สิบแปดสิไปนอนค้างอยู่พุ่นกับแม่ซี่ ที่ยี่สิบเก้ายามมื้อเช้าแต่เด็กเพิ่นสิพามาอุปสมบท นั่นล่ะ คือแพนแพนไว้ วันนี้สำหรับพ่อใหญ่ทั้ง พลังเป็นยังไงเป็นตามาบ่ว่าติ อันนั้นเขาก็ต้องรอเบิ่งสถานการณ์เพิ่นนะคะว่าที่เพิ่นแพนที่เพิ่นบอกกับเฮาอ่ะ มันโอเคส่ำใดมันแบบว่าจริงจังไหมใช่ มันสิเป็นความจริงใดจักเปอร์เซ็นต์ คนเฮาเว้าหยังก็เว้าได้เนาะทุกคนเนาะ แต่เว้าแล้วบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดสิไป ให้อิหยังเขาได้เด้เออ นั่นล่ะเฮาก็รอเบิ่งแต่เราก็บอกว่า วันศุกร์ คือวันศุกร์หน้าวันศุกร์หน้าเราก็สิได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่ แล้วเราก็สิ บุกตั๋ว บุกตั๋วนี่บ่แม่นว่าบุกเรามาเลยบุกไว้นะคะบุกไว้มากับเดือนกันยาตุลาคือเก่านะคะประมาณนั้น ก็ทุกอย่างก็คงจะไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะแหละอืม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคน บ่อยู่จั่งซี้ล่ะบ่ไปยุ่งเกี่ยวบ่ไปวุ่นวายหยังกับผู้ใดดอกทุกคน ตื่นมาก็ เฮ็ดกิจวัตร ประจำวันของตัวเอง อยู่กับลูกกับหลานกับครอบครัวไปไปไร่ไปนาเถอะมีธุระหยังก็ไปมีธุระก็ได้บ่มีธุระก็เออแล้วแต่ อยากกินก็กินอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ประมาณนั้น อิหยังมากมายกับชีวิตเนาะแม่นบ่ พออยู่บนก็สบายละเราไปอยู่นำน้องสาวหล่ะเมื่อวานนี่พากันไป เมื่อวานนี่โรงเรียนหยุดเขาก็พาเราไป เล่นตลาดก็ไปกดเอาเงินอัน อิหยังก็เอาเงินน่ะ ผู้สูงอายุเราแล้วไปไปบอกรหัสลูกสาวหล่ะเพิ่นผิดกดบ่ได้ เออแต่ว่าอัน บัตรประชารัฐน่ะเพิ่นไปแลกเอาของน่ะได้อืม เพิ่นจำได้แต่บัตรประชารัฐแต่ว่าบัตร เอ ที เอ็ม น่ะเพิ่นจำบ่ได้เพราะว่ายายบุญเป็นคนจัดการอยู่บ้านยายบุญเป็นคนกดคนหยังให้ประจำแม่นบ่ นี่เราก็บ่รู้จักไปบอกรหัสผิดก็เลยบ่ได้ ก็โทรคุยกับเรากับน้องอยู่เมื่อวาน ก็ให้เราอยู่ไปอยู่พุ่นแบบเรา บ่มีไผไง เขาเขาอยู่กันสามคนแม่พ่อแม่ลูกครอบครัวแย้ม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 ยามมื้อเว้นเขาก็ไปโรงเรียนเบิดเขาก็ปิดบ้านไว้ บัดนี้พอไปอยู่กับพ่อได้พ่อได้อยู่บ้านอยู่หยังให้เปิดทีวีเปิดหยังให้เบิ่งให้หยังร้านค้าก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวรอนั่นก็มีกะคันเราอยากไปย่างไปกินเขาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ให้อืม ให้เราเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนบ่อนอยู่บ่อนหยังเบิ่งอืม เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งว่าไปอยู่แต่ละบ่อนมันเป็นจั่งใดเขาก็มีไร่มีนาทุ่งไร่ทุ่งนาคือกันนี่ล่ะพ่อดองเขาก็ อัน พ่อของอันน้องเขยนะเขาก็เฮ็ดนาคือกัน เฮ็ดนา เฮ็ดนาทางนั้นก็จะเฮ็ดนาปังนาหยังซ้ำ ยายบุญก็อยากไปเที่ยวอยู่มีโฮมสเตย์มีหยังอย่างดีนะยายบุญ มีโอกาสก็สิไปอยู่ดอกยายบุญไปตั้งแต่สมัยเขาแต่งงานแต่น้องแต่งงานสิบกว่าปีแล้ว ก็สบายใจไปอีกปอหนึ่งแล้วอยู่ได้ก็ได้ แต่ละพูดถึงว่าเราห่วงนะเราห่วงหลานทั้งนี้แหละห่วงบ้านห่วงหลานห่วงหยังทั้งนี้แหละเพราะว่า เราก็ผูกพันน่ะ เราก็ผูกพันทั้งนี้ ไปอยู่ทั้งนั้นก็ ไปคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตใหม่แต่กะ มันไม่ได้มีหยังเพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ว่าอยากให้เราเฮ็ดหยังนะคันมาอยู่เราก็บ่อยู่บ้านเราก็ไปแต่ไร่แต่นาไปหาปูหาปลาย่านเราไปเป็นลมเป็นแล้งบ่แม่นเราเฒ่าแล้ว ความดมความดำนั้น ประมาณนั้นทุกคน อันนี้ก็คือ เป็น ชีวิตกิจวัตรของยายบลเอามื้อนี้กับมื้อนี้มื้อนี้เขาก็สิไปส่งของเด้อทุกคนเด้อ มีมีมี เอฟ ซี ถามมาตัวละว่า ยายยังขายครีมอยู่บ่ยายยังขายปลาร้าขายหยังอยู่บ่ขายเหมือนเดิมนะคะมีทุกอย่างเรามีนะคะ มีเหมือนเดิม เออมีครีมกับมีคือเก่าครีมกับยายบลก็ใส่ยายบลก็ใส่คือกัน ลูกสาวใส่ยายบลใส่คือกันนะคะก็ ครีมขมิ้นเฮอร์เบอร์นะคะเราก็มีอยู่บริการอยู่ น้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแบบแมงดาไม่แมงดานะคะน้ำพริก ปลาทูนรกแมงดาปลาร้าบองผัดสุกนะคะ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เดี๋ยวเมื่อวานตังอยู่นี่หายหมดแล้วเหรอ หมดแล้วนี่ตังอ่ะ อืม จะไปกับพ่อเหรอ ขอตังนะขอตังไปให้ค่าส่งของมัน วันอาทิตย์ก็ส่งเพราะว่า ส่งแฟตทุกคนส่งแฟต ส่งแฟตส่งเคอรี่ ส่งให้ผู้ใดสั่งมากก็เอาไปส่งให้ อันนี้น้องทางชัยภูมิเขาเป็น ลูกค้าประจำเป็น เอฟ ซี ลูกค้าขาประจำ เขาสงสัยสั่งให้พ่อให้แม่มั้งสั่งให้คนทั้งบ้านมั้ง ว่า เขาจะสั่งมาเป็นระยะเลยเมื่อถึงเดือนน่ะประมาณ เมื่อถึงเดือนเขาก็จะสั่งแบบน้ำพริกปลาทู ธรรมดาครึ่งโล น้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแมงดาครึ่งโลปลาร้าบองผัดสุกครึ่งโลอย่างสินะ ไอ้สั่งเทอละสามแพ็คตลอด เบิดแล้วเราก็สิสั่งเบิดแล้วไอ้สั่งสงสัยมันสั่งให้พ่อให้แม่ล่ะ ประจำเลย เป็นลูกค้าประจำที่เป็นอย่าง บางคนเข้ามาเราบ่ค่อยได้ยินยายบลเว้าเรื่องมาขายของเพราะว่า ยายบลบ่ได้เว้าลำลีลำไรในการขายของเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าลูกค้าประจำของเฮา เอฟ ซี ประจำของเฮาเขารู้อยู่แล้วว่าช่องของเรามีขายอยู่ตลอดนะคะถ้ายายบลอยู่บ้านนี่ ถ้ายายบลอยู่บ้านมีแม่นยายบลบ่อยู่ก็มีเพราะว่าก่อนที่จะไปไหนยายบลจะทำไว้ก่อนไงทุกคนเขาจะเฮ็ดน้ำพริกเฮ็ด ปลาร้าบองเฮ็ดอีหยังไว้เรียบร้อยนะคะแพ็คเรียบร้อยใส่ตู้ไว้ใส่ตู้เย็นใส่ ซองอันนี้ไว้ตลอด เวลาคนสั่งมาเขาก็สามารถ เอาออกมาแพ็คเลยนะคะเป็นกล่องเป็นหยังสีนบ่ยายบลเอามาไว้เป็นตั้งเป็นตั้งเลยนะกล่อง กล่องพัสดุของเฮาบ่ได้ยากนะทุกคน เป็น ของเป็นหยังก่อนเฮาสิไปใส่มาใส่เฮาก็จะเฮ็ดตุนไว้ อันนี้ก็ก่อนยายบลสิไปผ่าตายายบลก็เฮ็ดตุนไว้แล้ว เฮ็ดตุนไว้แล้วน้ำพริกปลาร้าปลาร้า อืม ถ้ามันเบิดอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้ก็เดี๋ยวยายบลก็จะควบคุมลูกเป็นคนเฮ็ดเฮาก็เบิ่งเอาเบิ่งเขาก็เฮ็ดได้เพราะว่าพาเฮ็ดมาโดนแล้วสูตรของแม่พาเฮ็ดเขาก็รู้นะ นั่นแหละผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้เลยนะคะสำหรับสินค้าในในช่องของเรา อยากได้หยังก็สั่งมานะคะ เอายายบลจะเอานี่ไปต้มไม้ก่อนทุกคนมันเย็นแล้วขอบคุญขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจเด้อที่ เป็นกำลังใจมาที่คอมเมนต์มาโน่นนี่นั่นเนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ บ่บ่อยากมีดอกดราม่าดราเมอน่ะทุกคนอืม ตามนั่นล่ะบ๊ายบาย